ไปนวดกันจ้าที่งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 21 ที่โซนภูมิปัญญา ก่อนที่เรานะคะจะเข้าไปทำการนวดนะคะ เราก็ต้องทำการวัดความดันนะคะ แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอที่เป็นแพทย์แผนไทยนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ได้ทำการส่งกวางนะคะ ไปที่การตอกเส้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการรักษานะคะ
หนักไปด้วย แต่ละจุดลงน้ำหนักไม่เท่ากัน แข็งมากตรงนี้ ด้านนี้แข็งมากเลยค่ะ
เป็นไงคะแค่ฟังเสียงก็แบบว่าฟินมากแล้ว
แตะเข้าไปนี่คือ
นอกจากการตอกเส้นแล้วนะคะ ก็ยังมีนวดปรับสมดุลธาตุ ขีดเส้น นวดนักกีฬา นวดมีบุตรยาก นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเหยียบเหล็กแดง นวดน้ำมันลังกาสุกะ นวดราชสำนัก จากสถาบันการนวดต่างๆ มากมาย ภายในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 21 3-7 กรกฎาคมที่ Impact เมืองทองธานี ฮ11 12 แล้วมาพบกันนะคะ